بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านเข้าร่วมรับชมรายการวิเคราะห์ประวัติศาสตร์กับผมนะครับ เรื่อง ราวของนบีอาดัมกับอิบลิสในตอนที่แล้วที่เราเล่ากันมาเนี่ยถึงแผนการหรือว่าการสนทนาระหว่างอิบลิสต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การประกาศตัวว่ามันจะขอเป็นศัตรูต่อนบีอาดัมซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยได้ศึกษาอัลกุรอาน เราจะพบเลยว่า คำพูดที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทิ้งไว้ในอัลกุรอาน ที่เป็นความคิดของอิบลิส ที่มีต่อนบีอาดัม มันทำให้เราเพียงพอแล้วนะครับที่ทำให้เราเนี่ยต้องระวังในการดำเนินชีวิต แล้วก็เพียงพอแล้วในการที่เราจะต้องเอาใจใส่ในการที่จะขอความคุ้มครองจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากแผนการของมัน มันเนี่ยได้ประกาศตัวว่ามันจะมาทั้งข้างหน้าของเรา แล้วก็ทั้งข้างหลังของเรา ทางขวาของเราทางซ้ายของเรามันจะคอยนั่งขวางทางอยู่ตลอดเวลา อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกกับมันว่ามันจะไม่สามารถที่จะทำอันตรายกับบ่าวที่มีความอิคลาส ที่มีหัวใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งเดียวนะครับในการที่เราจะรอดพ้นจากหนทางที่ชัยฏอนเนี่ยมันได้มานั่งแล้วเราได้เดินผ่านมันไปเนี่ยคือหัวใจของเราเนี่ยจะมุ่งไปถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างบริสุทธิ์ใจ โดยที่ไม่มีเอา สิ่งอื่นๆเนี่ยมาตั้งภาคีการละหมาดของเราเนี่ยก็เพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การละหมาดของเราเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไร การละหมาดของเราเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือการที่เราเดินไปละหมาดโดยที่ ไม่ได้หวังเพื่อที่จะให้ผู้คนมองว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีการละหมาดหรือไม่ได้หวังเพื่อที่จะให้คนเนี่ยชมเชยเราว่าเราเนี่ยเป็นคนเคร่งศาสนา อีกอย่างหนึ่งคือการที่เราจะละหมาดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างบริสุทธิ์ใจคือการที่เราทำตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างจริงจัง บางครั้งเนี่ยเราละหมาดมาตลอดชีวิตแต่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหะดีษสักบทเดียวนะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพูดว่าอะไรก่อนที่เราจะละหมาด พูดว่าอะไรก่อนที่ในการตักบีรนบีมุฮัมมัดเนี่ยตักบีรอย่างไร ในการที่นบีรุกัวะนบีรุกัวะอย่างไรในการที่นบีสุญูดนบีสุญูดอย่างไรบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้เลยชัยฏอนเนี่ยนอกเหนือจากมาข้างหน้าข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยยังมีอีกหะดีษที่ผมได้เล่าไปในตอนก่อนหน้านี้ว่า เป็นหะดีษของท่านฮุมัยด์แล้วก็ท่านชูอาบะห์ที่บอกว่ามันได้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงระดับในการที่จะได้ล่อลวงของมนุษย์จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมันขอได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุญาตให้มันเนี่ยเข้าไปอยู่ในเส้นเลือดของมนุษย์ เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเส้นเลือดของมนุษย์นั่นหมายถึงเราไปไหนมันก็ไปด้วย เราทำอะไรมันก็ทำกับเราด้วยสิ่งเดียวนะครับที่จะทำให้ เราเนี่ยปลดเปลื้องมันไปได้คือความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจความบริสุทธิ์ใจที่จะเป็นตัวเป็นรูปธรรมจริงๆคือการแสดงออกซึ่งเป็นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่า ลาลาอันอัชุกอะลาอุมมะตีละอัมรตุฮุมบิสซิวากิกุลศอลาตินนบีบอกว่าหากว่าไม่เป็นความยากลำบากแต่อย่างใดฉันจะใช้บรรดาประชาชาติของฉันเนี่ยให้ทำการแปรงฟันทุกๆเวลาละหมาด หรือในอีกสำนวนหะดีษกุลลูวุดุกุลลูอินดาวุดุอินหรือว่าในขณะที่อาบน้ำละหมาด ถามว่าเราเนี่ยแปรงฟันก่อนที่จะละหมาดสักกี่ครั้ง ความบริสุทธิ์ใจของเราเนี่ยคืออะไร ความบริสุทธิ์ใจของเราคือการแค่ไปละหมาด แต่ความบริสุทธิ์ใจจริงๆของเราคือการที่ทำตามสุนนะของท่านนบีนั่นแหละคือความบริสุทธิ์ใจเพราะเราไม่ได้ทำพิธีกรรมเองด้วยตัวของเราแต่เราทำเพราะเราตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่ามิฟตาฮุลญันนะติศอลา มิฟตาฮุศศอลาติอัตตุฮูร กุญแจของการที่จะได้รับสวรรค์คือการละหมาดกุญแจของการละหมาดคือการอาบน้ำละหมาด ถามว่าตอนที่เราอาบน้ำละหมาดเนี่ยเราไปอาบน้ำละหมาดแบบมีความรู้สึกว่ามันเป็นเพียงแค่ เราจะต้องไปละหมาด หรือเปล่าเพราะการอาบน้ำละหมาดจริงๆคือการอิบาดะห์ คือการที่เราจะต้องนึกถึงว่าเราเนี่ยกำลังทำอิบาดะห์ที่เราจะต้องนึกถึงว่าทุกน้ำที่เราสัมผัสกับมือของเราหน้าของเราจมูกของเราเนี่ยมันบาปทุกอย่างที่อยู่บนใบหน้าบนมือเนี่ยมันกำลังหลุดออกไป เราจะต้องนึกแบบนี้ต้องนึกว่ามันเป็นอิบาดะห์และต้องนึกอยู่เสมอว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำแบบนี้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 เป๊ะๆนั่นแหละคือความอิคลาส นั่นแหละคือความอิคลาสคือความบริสุทธิ์ใจเพราะเราไม่ได้ทำพิธีกรรมด้วยตัวของเราเอง เราทำพิธีกรรมเพราะเราต้องตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิบลิสมันก็จะคอยล่อลวงเราอยู่ตลอดเวลาและดูอาในการที่เราใช้อยู่ตลอดเวลาก็จะทำให้เราเนี่ย แสดงตัวว่าเราเนี่ยขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาและอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เหนือเราเป็นผู้ที่มีอำนาจเหนือเราแล้วก็เป็นผู้ที่จะทำให้อิบลิสเนี่ยออกจากตัวเราหากว่าเราปราศจากดุอา หากว่าเราตระหนี่ในการขอดุอาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายถึงเราเก่งแล้ว เราเก่งที่จะเผชิญกับอิบลิสเราเก่งที่เผชิญกับบรรดาชัยฏอนไพร่พลของมันด้วยตัวของเราเอง เปล่าเลยเราไม่มีอำนาจนบีอาดัมก็ขอจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษขอให้ออกจากบรรดาชัยฏอนทั้งหลายบรรดาอัมบียะบรรดานบีจนกระทั่งมาถึงนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขอจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้พ้นจากชัยฏอนมาลายอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อนุญาตให้นบีอาดัม ได้อยู่ในสวงสวรรค์โดยที่สำนวนของกุรอานเนี่ยได้กล่าวว่า วะกุนนาจาอาดะมุสกุนอันตะวะซาวจุกันญันนะตะวะกุลามินฮารอกดา ไฮซุชิตุมาวะลาตักรบาฮาซิฮิชชะยะเราะห์ฟะตะกูนามินัลฎอลิมีน อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า เราเนี่ยได้กล่าวกับนบีอาดัมโอ้อาดัม จงอาศัยอยู่ในเนี้ยในสวนสวรรค์อันตะวะซา ท่านกับคู่ของท่านภรรยาของท่าน อยู่ในสวนสวรรค์ไปเลยวะกุลละ มินฮารอกดาจะใช้ชีวิตอย่างไรก็ได้ให้สุชิตูมาโดยที่ท่านเนี่ยปรารถนาเลยวะลาตักรอบาฮาดิฮิชยาระแต่มีเงื่อนไขอย่างเดียวว่าอย่าได้เข้าใกล้ต้นไม้ อย่าได้เข้าใกล้สำนวนของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ห้ามแต่บอกว่าอย่าได้เข้าใกล้ต้นไม้ต้นนี้นะ ไม่ใช่ว่าอย่ากินต้นไม้นะ แต่ว่าอย่าเข้าใกล้คืออย่าไปยุ่งอย่าไปแวะอย่าไปข้องเกี่ยวเลยเพราะบางทีหัวใจของมนุษย์เนี่ยมันเผลอไผลเนี่ยอย่านี่คือสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอน ในประวัติของท่านนบีอาดัมเพื่อที่จะมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับเราคิดพิจารณาดูนะครับ สิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม ฟะตะกูนะมินัลฎอลิมีน มิเช่นนั้นแล้ว พวกเจ้าทั้งสองเนี่ยอาจจะเป็นคนหนึ่งจากบรรดาผู้ที่อธรรมก็ได้ มิเช่นนั้นแล้วถ้าหากว่าไปเข้าใกล้ ในต้นไม้ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอย่าเข้าใกล้ อาจจะพลั้งเพ้อหรือว่าพลั้งตัวนะครับเข้าไปจนกระทั่ง ซอเลมตัวเอง ไปกินต้นไม้ต้นนี้ในสิ่งที่ ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สุดท้ายแล้วก็ถูกประณามแล้วก็ถูกทำให้อยู่ในบรรดาผู้ที่อาธรรมต่อตัวเอง พระนางฮาวะมาอย่างไรมีในสายรายงานของท่านอิสฮากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทำให้นบีอาดัมเนี่ย มีการนอน มีการหลับไหลอยู่ในสวงสวรรค์ตอนนั้นเนี่ยนบีอาดัมเนี่ยใช้ชีวิตเพียงลำพังอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทำให้นบีอาดัมเนี่ยมีการหลับไหลอันนี้แหละครับเป็นทัศนะที่แตกต่างกันระหว่างนักวิชาการว่าสวรรค์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเนี่ยเป็นสวรรค์ในโลกนู้นหรือว่าสวรรค์ที่เราอยู่ในโลกดุนยานี้ เพราะว่าสวรรค์ในโลกนู้นที่เรารู้จักเนี่ยไม่มีการหลับนอน ไม่มีการหลับนอนนะครับ ไม่มีการหลับนอนชัยฏอนไม่สามารถเข้าได้ แล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรครับไม่มีการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสวรรค์โลกหน้าที่เราเข้าใจก็เลยเป็นข้อขัดแย้งระหว่างนักวิชาการว่าตกลงแล้วสวรรค์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เนี่ยให้นบีอาดัมเข้าไปอยู่เนี่ยเป็นสวรรค์ในโลกนั้นหรือว่าสวรรค์ในโลกนี้ก็มีทัศนะหนึ่งเป็นทัศนะของซอฮาบะห์ด้วยและเป็นทัศนะของนักวิชาการที่เป็น ไล่ตามลงมานะครับเป็นตาบีอีนตาบีตาบีอีนเนี่ยแล้วก็คอลัฟทั้งหลายเนี่ยก็ได้บอกว่า มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นสวนสวรรค์เนี่ยในโลกนี้ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตั้งเอาไว้ให้แล้วก็มีหะดีษในสายรายงานหะดีษเลยว่านบีอาดัมเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นสวนสวรรค์เนี่ยคือประเทศอินเดียเสร็จแล้วเมื่อทำความผิดเนี่ยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขับไล่ออกจากประเทศอินเดียไปสู่มักกะฮ์ อันนี้เป็นคำพูดในเชิง ทัศนะ ในเชิงคาดคะเนในเชิง มีตัวบทที่เป็นหลักฐานที่มีสายรายงานเนี่ยดออีฟ เรื่องราวของนบีอาดัมอยู่ตรงไหนอย่างไรเนี่ยส่วนใหญ่และเป็นดออีฟทั้งนั้นเลย นะครับส่วนนักวิชาการอีกส่วนหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอยู่ในสวงสวรรค์นะ และในสวงสวรรค์นั้นก็ถือว่าเป็นสวงสวรรค์ที่ไม่ใช่สวงสวรรค์ในโลกนี้เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าอะฮบิตูอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำให้นบีอาดัมและพระนางฮาวะแล้วก็อิบลิสแล้วก็งูเนี่ยลงมาจากสวงสวรรค์ไม่ใช่เคลื่อนย้ายในสถานะเดียวกันแต่ถูกขับไล่ลงมาจากสวงสวรรค์นั่นหมายถึงสวงสวรรค์นั้นจะต้องอยู่สูงตระหง่านแล้วก็อยู่ในสถานที่อื่นที่ไม่ใช่โลกดุนยานี้อย่างไรก็ตามวัลลอฮุอาลัมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ในเรื่องลี้ลับนี้ สาระประโยชน์ของมันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีอาดัม มีการนอนหลับ ด้วยความสามารถของอัลลอฮ์แม้ว่าจะเป็นสวรรค์ในโลกนี้หรือสวรรค์ที่เราเข้าใจที่ศึกษากันสวรรค์ที่อยู่ในโลกอาคิเราะห์ ที่เรารู้ว่าไม่มีการหลับนอนอีกไม่มีการตายอีกแต่ถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ตายก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปรารถนา เช่นเดียวกันนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีอาดัมหลับหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ พระนางฮาวะเนี่ยออกมาจากซี่โครงซี่ซ้ายของนบีอาดัมในขณะที่นอนอยู่นบีอาดัมตื่นมาเนี่ยนบีอาดัมก็เห็นพระนางฮาวะเนี่ยนั่งอยู่ตรงศีรษะของเขาและนบีอาดัมก็ถามว่ามาอันจิเธอเป็นใคร นางก็บอกว่าฉันคืออิมรออะห์ฉันคือผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็นบีอาดัมก็ถามต่อไปว่าวะลิมาคูลิกตีแล้วทำไมเธอถูกสร้างมาเพื่ออะไร พระนางฮาวะก็บอกว่าลิตัสกุนอิลัยยะ ฟะกอลัต นางก็ได้กล่าวว่าเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้อาศัยอยู่ร่วมกับฉันอย่างเป็นคู่มาลาอิกัตก็กล่าวนะครับว่า มาลาอิกัตก็คอยดูแล้วก็กล่าวกับนบีอาดัมนะครับ กล่าวกับนบีอาดัมว่า อาดัมรู้ไหมว่าชื่อของนางชื่อว่าอะไร รู้จักชื่อของนางไหมเพราะว่านบีอาดัมเนี่ยรู้ชื่อแต่มาลาอิกัตเนี่ยไม่รู้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสอนนบีอาดัมให้รู้จักพระนามต่างๆที่อยู่ในโลกนี้พี่น้องเคยสงสัยไหมว่าเอ๊ะไอ้นามต่างๆภูเขาต้นไม้ลำธารเนี่ย หรือว่า ปากกาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมาจากไหนใครเป็นคนริเริ่ม ภูเขาทำไมถึงมันต้องเป็นภูเขาอย่างไรจริงๆแล้วมนุษย์ถูกฝัง ความรู้เอาไว้ตั้งแต่รุ่นพ่อของเราก็คือนบีอาดัมแล้วว่าสิ่งที่อยู่ในโลกนี้จะต้องมีชื่อ มีสิ่งไหนหรือที่ไม่มีชื่อถ้าไม่มีชื่อเราก็จะมีชื่อให้มันด้วยกับความเป็นธรรมชาติของมนุษย์จะตั้งชื่อให้มันแต่ถ้าเป็นมาลาอิกะฮ์เนี่ยจะไม่รู้จักชื่อแล้วก็ไม่กล้าที่ตั้งชื่อด้วยถ้าหากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อนุมัติ เช่นเดียวกันนะครับ มาลาอิกะฮ์ถามนบีอาดัมว่าพระนางเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยพระนางคนเนี้ยมีชื่อว่าอะไรนบีอาดัมก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าฮาวะ ก็ถามว่าทำไมถึงชื่อว่าฮาวะนบีอาดัมก็บอกว่าเพราะพระนางฮาวะเนี่ยออกมาจากไฮยุนเนี่ยแปลว่าชีวิตพระนางฮาวะเนี่ยออกมาจากชีวิตของฉัน ก็ถูกเรียกว่าพระนางฮาวะ นั่นเองนะครับนี่คือที่มาของชื่อว่าพระนางฮาวะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุญาตให้นบีอาดัมและพระนางฮาวะใช้ชีวิตอยู่ในสวนสวรรค์ในขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ในสวนสวรรค์เนี่ยนบีอาดัมมีเขาเรียกว่ามีลิบาส มีสิ่งที่ปกคลุมร่างกายตอนนั้นยังไม่เปิดเผยอวัยวะเพศนะครับไม่ว่าจะเป็นนบีอาดัมหรือพระนางฮาวะก็ตามอยู่ในสวนสวรรค์และเป็นไปได้นะครับว่าพระนางฮาวะอยู่ในสวนสวรรค์เนี่ยก็มีการคุมฮิญาบด้วย เพราะไม่มีการพูดถึงผมของพระนางฮาวะเลย ไม่มีการพูดถึงลักษณะผมลักษณะศีรษะของพระนางฮาวะ มีการพูดถึงนบีอาดัมว่านบีอาดัมเนี่ยมีความสูงเท่านี้เท่านี้แต่พระนางฮาวะเนี่ยไม่มีพูดถึงเหมือนกับเรือนร่างเนี่ยถูกปกปิดเอาไว้แต่อย่างไรล่ะที่เรือนร่างเนี่ยถูกเปิดออกมาอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะได้รู้ทั้งสองคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในสวนสวรรค์ด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อนุญาตให้และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สำทับด้วย ก่อนหน้านี้อัลลอฮ์ก็ทำให้นบีอาดัมเนี่ยรู้นะว่าชัยฏอนว่าอิบลิสเนี่ยจะเป็นศัตรู แล้วก็จะล่อลวงลูกหลานรู้ แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สำทับว่าฟะกุนนายาอาดัมโอ้อาดัมเราเนี่ยจะกล่าวกับเจ้าว่าอินนะฮาซาอาดูวุลลักวะลิซาวจิกฟะลายุคริยันนะกุมามินันญันนะติฟะตัชกออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวกับนบีอาดัมว่าแท้จริงชัยฏอนเนี่ยนะอาดูวุลลักวะลิซาวจิกมันจะเป็นศัตรูต่อเจ้า และศัตรูต่อ คู่ของเจ้า สำทับเอาไว้สำทับไว้สองอย่างด้วยกันครับสำทับในเรื่องของการเข้าใกล้ต้นไม้กับสำทับในเรื่องของ ชัยฏอนเนี่ยจะเป็นศัตรูระวังให้ดีครับเรื่องเราจะเป็นยังไงเนี่ยหรือผลเนี่ยจะออกมาอย่างไร อินชาอัลลอฮ์ติดตามกันในตอนต่อไปนะครับตอนนี้ก็จบลงแล้วในชั่วโมงของเราในวันนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับอะกูลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนวะลิกุลลิดัมฟะอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ